สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมออฟในช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับทุกคน สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน หลังจากที่พวกเราฟังเรื่องราวของคนที่หมดจากการพนันไปแล้ว เลิกพนันได้บ้างไหม มีหลายคนนะครับ ที่ไลน์มาหาผม บอกว่าพี่ออฟ ผมเลิกพนันได้หนึ่งเดือนแล้ว แต่เป็นหนึ่งเดือนที่ทรมานมาก เสียใจมาก อาการวนลูปต่างๆเนี่ย มันจะมารวมอยู่ในหัวของเรานะครับ ผมเองก็ให้คำแนะนำว่าจะต้องเลิกวันต่อวันให้ได้ จะต้องหาเวลาที่ตัวเองอยากเล่นให้เจอ แล้วจะต้องผ่านเวลานั้นไปให้ได้ ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะเลิกพนันภายในนาทีนั้นชั่วโมงนั้น แล้วก็เข้าสู่วันต่อวันได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกคน และในช่วงหลังๆเนี้ย ใครที่ไลน์มาหาผมเนี่ย ผมจะถามละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นอายุ หรือไม่ตัวคุณเนี่ย ไปยืมเงินใครบ้าง คือลงให้ละเอียดเลยนะครับ โดยเรื่องราวต่างๆเนี่ย ผมจะบีบย่อเอาแต่เรื่องความเสียหาย คุณจะเล่นได้กำไรเป็นล้านเป็นแสนน่ะ ผมไม่อยากรู้ แต่ผมอยากรู้เรื่องความเสียหายของคุณอย่างเดียว และก็มีหลายคนนั่นแหละ ที่ผมเนี่ย จดใส่กระดาษ เอ สี่ ไว้แล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งก่อน ซึ่งน้องได้ไลน์มาหาผมเมื่อประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว บอกว่าพี่ออฟผมติดสล็อตมาจองเกลือหรือมาจองเวรเล่นมาปีกว่า ก็หมดเยอะพอสมควรนะครับ และช่วงในครั้งหลังเนี่ย ก็คือการหวนครั้งล่าสุด มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับน้องผู้ชายคนนี้ ต้องใช้ศัพท์ว่า เกือบหลับ แต่กลับมาไม่ได้นะครับทุกคน เกือบจะเป็นพระเอกแล้ว เกือบจะหล่อแล้ว แต่สุดท้ายก็เจอมันโกงนะครับ หลังจากนั้นผมเองก็วางสายไปแล้วก็ได้ แกะรายละเอียดต่างๆ ตามที่ผมได้ถามน้องนะครับ จดไว้ในกระดาษ เอ สี่ เห็นไหมครับทุกคนมีประมาณสามหน้า ก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังไปด้วย เดี๋ยวผมอ่ะ จะพยายามอธิบายรายละเอียดต่างๆ ถ้ามีเนื้อหานั้นจำเป็นต้องอธิบายนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวการเล่นพนัน ของตัวผมครับ เพื่อเตือนสติทุกคนว่าใครที่ยังเล่นพนันอยู่ ก็มีโอกาสเป็นเหมือนผมก็เป็นไปได้ครับ ผมชื่อโดอายุ สามสิบสอง ปี ก็จัดเป็นอายุที่ค่อนข้างที่จะเริ่มติดการพนันแล้ว ก็คือเริ่มจะหมดเยอะแล้วนะครับ ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าในโรงงานแห่งหนึ่ง แถวโรจนะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีแฟนและก็มีลูกหนึ่งคน ผมติดสล็อตมาปีกว่า รู้มาจากเพื่อนๆในที่ทำงานด้วยกันเห็นไหมครับ ตัวดีเลยนะครับ องค์ประกอบสามอย่างก็คือเพื่อนของพวกเรานั่นแหละ เขาแนะนำให้เล่น และสล็อตที่ผมเล่นก็คือเกมมาจองเกลือ หรือมาจองเวรใครรู้จักบ้างครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนอ่ะเคยหมดกับเกมนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ เกมนี้เกมเดียว มันเปลี่ยนชีวิตของผมจากคนที่ขยันทำงาน กลายเป็นคนขี้เกียจ จากคนใจเย็น กลายเป็นคนใจร้อน จากคนที่ไม่มีหนี้ ต้องกลายเป็นหนี้ ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนและก็ไม่มีความสุข ใช่ครับ คนที่ติดพนันทุกคนเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ทุกคน จากคนที่ดีก็กลายเป็นคนไม่ดีนะครับ เหมือนตัวผมนะครับ เมื่อก่อนอ่ะ ผมเป็นคนที่ขยันขันแข็ง หาเงินง่ายมาก ครอบครัวไว้ใจ พอมาติดการพนันน่ะ เสียทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องให้ผมพูดนะครับ ว่าเสียอะไรบ้างนะครับ ต่อเลยนะครับ ผมจำได้ว่า ก่อนที่ผม จะมารู้จักพนันออนไลน์ ผมเคยมีเงินเก็บอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาท และก็มีทองหนึ่งบาท มีเงินสำรองเลี้ยงชีพอยู่อีกประมาณ สี่หมื่น บาท แต่ทั้งหมดนี้หมดไปกับสล็อตภายในระยะเวลาแค่ แปด เดือนจริงๆ และ แปด เดือนนั้นมีอยู่ สาม เดือนที่ผม เสียหนักที่สุด ก็คือในเดือนมีนาคมปี สองห้าหกเจ็ด ผมมีเงินในบัญชีอยู่ประมาณ หกหมื่นสามพัน บาท ก็คือแบงค์พัน หกสิบสาม ใบนะครับ ซึ่งอยู่ในบัญชีของน้องโดนะครับ ในตอนนั้น ผมจะเล่นแค่ หนึ่งพัน บาทก็พอ แต่ด้วยความมัน สนุกกับการปั่นและหลงในแสงสีเสียง อ้ายเต๋าอะไรประมาณนั้นนะครับ บวกกับการยึดติด กับไอ้ตัวภาษาจีน และก็เห็นตัว Y ที่มันมาสองตัวบ้าง สามตัวบ้าง ทำให้มันแตกต่อเนื่อง ผมจึงหยุดไม่ได้ครับพี่อ๊อฟ เติมเงินไปเรื่อยๆ เบสสองบาทไม่แจก ก็ขยับไปเป็นเบสสามบาทหรือสี่บาทตามลำดับนะครับ ว่ากันไปครับ และบทที่มันจะกิน จะปั่นเท่าไหร่ มันก็กินอยู่ดีนะครับ จริงครับ เรื่องนี้จริงที่สุดนะครับ หมดแล้วเติม หมดแล้วเติม แรกๆก็พันหนึ่งหรือสองพัน แต่เมื่อใจร้อนหรือหัวร้อนก็เติมห้าพันหรือหมื่นหนึ่ง สรุปวันนั้นผมเสีย หกหมื่นสามพัน บาท ภายในวันเดียว ก็คือในเดือนมีนาคมนี่แหละครับ หลังจากนั้น ผมก็หยุดเล่น ผมเครียด และก็เสียใจมาโดยตลอด ทรมานอยู่สองเดือน พอเข้าเดือนมิถุนายน ผมเริ่มมีเงินอีกครั้ง ในตอนนั้นผมจำได้ว่ามีอยู่ สี่หมื่น กว่าบาท เหมือนเดิมเลยครับ อาการเดิมได้แล้วอยากได้อีก โลภมาก แต่พอเสียก็หัวร้อน ใจร้อนครับ ผมจำได้ว่าในช่วงเช้า ผมได้กำไรมา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอ้โห สุดยอดมากนะครับ และก็มาเสียเที่ยง ประมาณ เจ็ดร้อย บาท แต่ในตอนเย็น มันคือหนังชีวิตเลยครับพี่อ๊อฟ เพราะผมเสียแบบมาราธอนเลย ปั่นยังไงก็ไม่เข้า ลุ้นฟรีมากกว่า สิบ ครั้ง วงเล็บ ไอ้ตัวภาษาจีน ก็ได้แค่สองตัวเท่านั้น ตัวที่สามเงียบไม่เข้าให้เลย ซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ก็คือเมื่อก่อนมันอาจจะเข้าง่ายนะครับ เล่นไปหงุดหงิดไป และสุดท้ายก็หมดไปอีก สี่หมื่น บาทภายในวันเดียวนะครับ หมดแล้วก็เครียดเสียใจกับการกระทำของตัวเอง นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มีภาวะวิตกกังวล ทรมานทุกวัน และหลังจากนั้น ก็เลิกมาได้หลายเดือน จิตใจเริ่มดีขึ้น จนเข้าเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกแปด ก็คือในปีนี้นะครับทุกคน เริ่มมีเงินในบัญชีอีกครั้ง รอบนี้มีอยู่แสนกว่า โอ้โห สุดยอดมากครับ รวมโบนัสอะไรด้วยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้หวนอีกนะครับ เห็นไหมครับ คนเล่นพนันเนี่ย มีเงินในบัญชีไม่ได้นะครับ เข้าไปเล่นจนได้ จากการเติมแค่ หนึ่งพัน เอง แล้วก็กลายเป็นภาพจำในทุกๆวันครับ ก็คือบวกวันละ ห้าร้อย บ้าง บวกวันละพันบ้าง สูงสุด เคยได้ถึง ห้าพัน บาทต่อวัน ผมดีใจมากครับ ที่ผมตีตื้นขึ้นมาได้บ้าง ผมคิดแบบนี้จริงๆครับพี่อ๊อฟและก็เล่นมาเรื่อยๆ จนมีเงินในบัญชีเกือบ สองแสน บาทนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับโอ้โหเหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่าก็คล้ายๆนะครับ และก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเสียนะครับคนเล่นพนันทุกคนอ่ะไม่มีใครคิดหรอกว่าในอนาคตตัวเองจะต้องหมดตัวนะครับ จนในเดือนกรกฎาคมฟังดีๆนะครับนี่คือไฮไลท์แล้วก็ประโยคที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับในช่วงท้าย ประมาณวันที่ยี่สิบ ผมได้เติมเงินเข้าไปเล่นปกติในช่วงเช้าผมบวกมาแปดร้อยบาท และก็ได้แจ้งถอน สบายๆชิลๆสนุกๆเรื่อยๆ แต่พอในตอนเที่ยงหลังจากกินข้าวเสร็จผมก็เติมเข้าไปใหม่อยากได้แล้วก็ต้องอยากได้อีกอะไรประมาณนั้นนะครับปรากฏว่าฟลุกครับพี่อ๊อฟ ผมได้มาเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมสองเวลาผมบวกมา สองพัน บาท แจ๋วจริงๆแต่ในช่วงเย็นมันคือฝันร้ายสำหรับตัวผมครับ และก็เกือบเป็นหนึ่งในผู้โชคดี ที่เกือบหลับแต่กลับมาได้ คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่อ๊อฟ เย็นวันนั้น มันไม่มีอะไรเลยแต่ผมมันห้าวมันอยากเล่นเวลาว่างมันเยอะ จึงได้เติมเงินเข้าไปเล่นอีกครับเป้าอยู่ที่ห้าร้อยบาทเองนะครับ ไม่เล่นเยอะกินได้น้อยกินนานๆและก็ได้เข้าเล่น ในวันนั้น มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเยอะมากครับอย่างเช่น ผมปั่นไปได้สิบนาทีหรือสิบห้านาที ตัวภาษาจีนมันมาให้ลุ้นบ่อยมากครับ แต่ในทุกครั้งมันไม่เข้าเลย ไม่ถึงช่องก็มีเลยช่องก็มีทำให้ผมหงุดหงิดมาก เข้าก็ไม่เข้า ยังมาลีลาอีก เล่นไปหงุดหงิดไป ปรับเบสขึ้นเรื่อยๆจากเบาไปหาหนักนี่แหละครับเริ่มแล้วนะครับนี่คือเข้ากลไกของมันเลยนะครับ ผมเริ่มใจร้อนและในที่สุดเงินก็หมด หลังจากนั้นผมก็บรรเลง เติมครั้งละ สามพัน หรือ ห้าพัน บาท ปั่นเทอร์โบบ้างเอาแบบเร็วๆเลยนะครับ ตั้งรอบหมุนบ้าง สามสิบครั้งบ้าง ห้าสิบครั้งบ้างสุดท้ายก็หมดผมเริ่มหัวเสียเพราะหมดไปแล้วประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับทุกคน มันเร็วมากครับพี่อ๊อฟ ผมมองไม่ทันเลยครับ แต่ผมก็คิดว่า เงินมีแสนกว่า หมดไป ห้าหมื่น บาทไม่ใช่ปัญหานะครับ ค่อยๆปั่นใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็ได้มาบ้าง คิดแบบนี้จริงๆนะครับ นี่คือคนที่มีเงินเหลืออยู่ในบัญชี แล้วก็หัวร้อนใจร้อนในเวลานั้นๆนะครับ คือสติจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากตามทุนคืน เพราะว่าตัวเองอ่ะเสียไปเยอะแล้วจำเป็นต้องเพิ่มเบสนะครับ นี่คือข้อควรระวังของพวกเราทุกคน ถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ขอให้หยุดก่อน แล้วก็ไลน์มาหาผม แล้วก็ฟังคลิปของผมนะครับ ผมคิดว่ามันเหมือนกันทุกคนอย่างแน่นอน คือเราจะต้องหมดนะครับ เราเจอกลไกของเว็บพนันแล้ว เว็บพนันอ่ะ เขาชอบลักษณะแบบนี้ คือพฤติกรรมแบบนี้ คือแต่ก่อนปั่นเบสละสิบ เบสละยี่ ทีนี้ถ้าได้ปั่นเบสละร้อย สองร้อย นั่นคือเราพร้อมที่จะทุ่มเงินของเรา เพื่อไปสู้กับมัน จนหมดบัญชีนะครับ ฟังแล้วเตือนสติตัวเองนะครับ ว่าการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่หยุดไม่ถอยหมดตัวอย่างแน่นอนนะครับ ต่อเลยนะครับ และในที่สุด ผมก็ได้เติมเงินเข้าไปใหม่ ครั้งแรกเป็นอย่างไร ครั้งนี้ก็เป็นอย่างนั้น เสียแล้วไม่ยอม จะต้องตามให้ได้ เล่นไปหงุดหงิดไป ยิ่งเล่นเบสเยอะ ยิ่งโดนมันกิน ใช่ครับ ตามที่ผมพูดในข้างต้นนะครับ หมดแล้วเติม ยิ่งแต่หนักขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อออกมาก ใจเต้นเร็ว สมองมันตื้อไปหมด เสียงดังในหูจนจำได้ว่าผ่านไปสองชั่วโมง เงินเกือบสองแสนบาท เหลืออยู่ สองหมื่นหกพัน บาท ผมเริ่มเครียด ขาดสติมากด้วยความโมโห ก็ได้เติมเงินเข้าไปหมดเลยครับ ก็คือ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับทุกคน วัดดวงไปเลย หมดคือหมด เสียคือเสีย ผมปั่นเบสละ สองร้อย เลยครับพี่อ๊อฟ มันก็ได้นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะขาดทุนซะมากกว่า ได้แต่คิดว่าเบส สองร้อย บาท มึงไม่แจกกูใช่ไหม ก็จัดไปเลยเบสละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย บาทนะครับทุกคน กดไปลุ้นไป ตลอดการเล่นมาหนึ่งปีกว่า นี่คือเบสสูงสุดสำหรับตัวผมหรือชีวิตผมในการเล่นพนันเลยครับ ได้กินบ้าง แต่ก็ขาดทุนครับ ผมขาดทุนเรื่อยๆ จนผมจำได้ว่า ผมเหลืออยู่ สี่พัน บาทสุดท้าย ผมก็ไม่ได้ลดเบสลงเลย เพราะผมมึนผมคิดอะไรไม่ออกก็คือตอนนั้นตัวเองอ่ะปั่นเบสละห้าร้อยนะครับทุกคนตามที่ผมได้ถามนะครับ ก็คือน้องได้ไลน์มาหาผมประมาณเกือบสองชั่วโมง โอ้โหได้ระบายอะไรออกมาหมดเลยนะครับ ผมก็ถอดใจแล้ว แต่ในจังหวะนั้นฟังดีๆนะครับทุกคน สองช่องแรกภาษาจีนเข้านะครับ และสองสามช่องที่เหลือ ต้องลุ้นเลยครับภาวนาให้มันเข้า เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาได้บ้าง สองช่องผ่านไปเงียบเหมือนป่าช้า แต่ในช่องสุดท้ายปรากฏว่า ภาษาจีนมันเข้าครับผมดีใจมากเบสละห้าร้อยบาทด้วยนะครับทุกคน ไปดูสิมันจะเป็นยังไง และแล้วไอ้ตัวมังกรนะครับมันก็วิ่งตรงกลางนะครับโอ้โหเป็นภาพจำที่หลายๆคนเนี่ยเคยเห็นนะครับ หัวใจผมเต้นแรง และก็เร็วมากครับรอบที่หนึ่งถึงรอบที่สี่ผมไม่ได้อะไรเลยครับแต่รอบที่ห้าผมเริ่มได้กินและช่องตัวคูณด้านบนก็คูณเรื่อยๆก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแตกต่อเนื่อง วายก็มาครั้งละสองตัวหรือครั้งละสามตัวแตกแต่ละครั้งครั้งละ สองหมื่น กว่านะครับก็คือรับรางวัลโบนัสก้อนโตอะไรประมาณนั้นนะครับ บ่อยมาก ผมเองก็จะมองยอดเหรียญหรือยอดเงินนะครับ ลุ้นให้มันได้กำไรเสมอตัวหรือไม่ ให้ได้กำไรไปเลยยิ่งดีครับเพราะว่าเบสละห้าร้อยด้วย และในเกม ได้กินแต่ตัวแพงๆนะครับวายก็มาดีมากบางรอบกินเต็มช่องเลยครับพี่ออฟโอ้โหสุดยอดมากนะครับและในที่สุด พอจบรอบนั้น ผมตาค้างเลยครับพี่ออฟผมบวกมา ฟังดีๆนะครับ สองแสน หกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ฟังซ้ำนะครับผมบวกมา สองแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ผมกระโดดดีใจ ดีใจสุดขีดเพราะตามทุนกลับมาคืนได้ แถมยังได้กำไรด้วยและหลังจากนั้น ผมก็ออกจากหน้าเกมนะครับแล้วก็ได้แจ้งถอนที่ยอด สี่หมื่นเก้าพัน บาท และก็ส่งรูปภาพหรือหลักฐานในการถอน ให้กับแอดมิน พอแอดมินอ่านแล้วก็ได้ตอบกลับมาว่า รอแอดมินตรวจสอบสักครู่ ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรและก็รอ ผ่านไปสิบนาที หน้าเว็บยังแจ้งว่ารอดำเนินการอยู่ จากนั้นผมก็ได้ทักไลน์ไปหาแอดมินอีก พอแอดมินอ่านแล้วก็บอกกับผมว่าในช่วงนี้มีการถอนเยอะ ทำให้การถอนมันมีความล่าช้า เมื่อผมได้อ่านก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อย แต่พอผ่านไป สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ยอดเงินก็ยังไม่เข้า ยังทำรายการไม่สำเร็จ ผมเครียดแล้วครับ และก็ได้ทักไลน์ไปหาแอดมินเรื่อยๆ ในช่วงหลังๆ แอดมินไม่ค่อยตอบกลับนะครับทุกคน มีแต่ประโยคหนึ่งที่ส่งเข้ามาในไลน์ผมว่า ในช่วงนี้ ธนาคารได้ปิดระบบกระทันหันนะครับ ไม่สามารถทำการถอนได้ ขอให้ลูกค้ารอไปก่อน จนกว่าธนาคารจะทำการถอนได้นะครับ ผมได้อ่านแล้วรู้สึกหงุดหงิด และก็ไม่พอใจ และได้ตอบกลับไปว่าตอนที่ผมเติมทำไมมันเข้าง่ายจัง แต่พอถอนทำไมมันช้าจัง อ้างนู่น อ้างนี่ และก็พิมพ์แบบสาธยายเลยนะครับ เพราะกลัวจะไม่ได้เงิน กลัวโดนมันโกง เพราะยอดเยอะด้วย โอ้โห ตั้งสองแสนกว่าบาทนะครับ ถอนได้ครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่แอดมินก็เงียบไปเลย ได้แต่อ่านข้อความไลน์เท่านั้น แต่ไม่ได้ตอบกลับมานะครับ ผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมง เงินก็ไม่เข้า ขึ้นรายการว่า รอดำเนินการอยู่เหมือนเดิม ผมเริ่มเอะใจ และก็คิดในใจว่า กูจะโดนโกงหรือเปล่า มีโอกาสมากเลยนะ เพราะยอดมันเยอะ คิดไปเรื่อยเปื่อย จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วในตอนนั้น ก็คืออยากได้เงินนะครับ และก็อยากได้กำไร อย่างดีอ่ะ ขอให้ได้ทุนก่อนก็ยังดีนะครับ เกือบ สองแสนนะครับ จนเวลาตีสองลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่มียอดเข้า ยิ่งแต่ระแวง นอกจากขาดทุนย่อยยับแล้ว ถ้ามาโดนโกงด้วย คงทำใจไม่ได้แน่นอน จนถึงช่วงเช้า เงินก็ยังไม่เข้า พวกเพื่อนๆก็ได้บอกว่ามันโกงแล้วแหละ ไอ้เว็บเนี้ย พวกเพื่อนเคยเล่นมาแล้วนะครับ ยอดเยอะขนาดนี้ และในที่สุด ประมาณบ่ายสองก็คือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ยอดในช่องทำรายการวงเล็บก็คือในประวัติเว็บนะครับ อยู่ดีๆมันก็หายไป พร้อมกับยอดเงินที่อยู่ในนั้น ผมแทบเป็นลมครับพี่อ๊อฟ และในช่วงหลังๆ ไม่ว่าผมจะส่งข้อความอะไรไปให้กับทางแอดมิน แต่แอดมินมันก็ไม่อ่านแล้ว พอผมรู้ว่าผมโดนโกง ผมน้ำตาไหล ผมเครียดอาการหนักมากมือสั่น ใจสั่นหูชาหายใจเร็วเสียดายเงินมากไม่น่าเลย เสียก็ว่าเยอะแล้วนะครับหรือหนักแล้ว แถมยังมาโดนโกงอีกผมทำใจไม่ได้เลยครับนอนร้องไห้ทุกคืน จนทุกวันนี้ก็เลิกมาได้จะหนึ่งเดือนแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้นมาบ้างแต่ภาพติดตาของการได้กำไร แล้วก็ถอนไม่ได้ มันยังฝังอยู่ในหัวของผม และตอนนี้ผมก็ได้กินยาลดภาวะวิตกกังวลก็คือแก้เครียดนะครับที่หมอจ่ายมาให้สมองถึงโล่งบ้าง จากที่หนักหัวมานานคิดอะไรไม่ออกจนมีอาการอยากคิดสั้น โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของผม ใครที่ยังเล่นอยู่วงเล็บไอเล่นเกมมาจองเกลือหรือมาจองเวรนี้อยู่นะครับ ดูผมไว้นะครับเงินในบัญชีของเรามีเท่าไหร่กันแล้วแต่ ถ้าคุณใจร้อนอยากตามทุนมีโอกาสหมดตัวแน่นอนครับแต่ถ้าคุณฟลุกได้กำไรจากมันเยอะก็มีโอกาสเป็นเหมือนผมนะครับ ก็คือเล่นได้ทั้งทุนและก็กำไร แต่ก็ถอนไม่ได้ ทุกอย่างอยู่ที่มันแล้วนะครับเลิกเถอะครับการพนันถ้าเล่นไปนานๆ หมดตัวแน่นอนครับผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนต้องขออภัยทุกคนนะครับที่อ่านให้ทุกคนฟังเพราะว่าน้องเนี่ยได้ไลน์มาหาผมเนี่ยนานพอสมควรนะครับก็คือเกือบสองชั่วโมง เล่าความระบายในใจออกมาจนหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวของน้องบอกว่าพี่ออฟมันเป็นยอดเงินที่ไม่น้อยเลยนะครับที่ผมเสียไปก็คือเกือบ สองแสน และก็ทุนตัวเอง ประมาณนั้นนะครับทุกคนเห็นไหมครับเล่นได้กำไรตั้ง สองแสนหกหมื่น กว่าบาทสุดท้ายก็ถอนไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับนี่คือความเสี่ยงนะครับรวมถึงความเสี่ยงอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นหวยมีหลายคนมากนะครับถูกหวยในเว็บ ได้ประมาณแสนกว่าแต่ก็ถอนไม่ได้นะครับเห็นไหมครับเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอก ย้ำเตือนในทุกๆคลิป ผมเคยพูดเสมอว่าการหวนพนันเนี่ยมันจะเริ่มจากอะไร บางคนก็บอกว่ามันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆครับพี่อ๊อฟใช่ครับ ถูกต้องแล้วสมมุติในตอนนั้นอ่ะคุณเลิกพนันมาได้อ่ะผมให้สูงสุดเลยสองปีเราคิดว่าเรามีระบบการจัดการดีแล้วไม่น่าหรอก แต่วันหนึ่งเราไปอยู่กับเพื่อนๆอ่ะสมมติวันอาทิตย์สมมติเลยนะครับ เราไปกินเหล้ากัน สังสรรค์กัน แล้วเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆหรือบ่ายสองมีมวยต่อย ทีนี้มวยมันจะมีทั้งหมดห้าคู่อย่างเช่นมวยไทยเจ็ดสี มันจะมีมุมแดงกับมุมน้ำเงิน ทีนี้เราก็อาจจะดูนะครับ แล้วผู้เพื่อนๆเขาก็เล่นการพนันด้านนอกก็คือเล่นมวยเล่นอะไรประมาณนั้นเล่นไก่นี่แหละ ทีนี้เขาก็ถามเราว่าเฮ้ยเองชอบไหม เอาค่าเบียร์นะ เขาต่อแดงหรือน้ำเงินต่อน่ะสนใจไหม ตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ๊ะแค่เงินห้าร้อยเอง จะไปคิดอะไรให้มากมาย เอาเอาแดงห้าร้อยแดงต่อนะครับ ประมาณนั้น แล้วปรากฏว่าต่อยไปต่อยมาแดงน็อกแล้วเราก็ได้เงิน ทุกคนฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆ แล้วก็จ้องมาที่โทรศัพท์มือถือของผม ตอนไหนครับที่มันจะเป็นภาพจำตอนที่เพื่อนของคุณหรือคนที่คุณน่ะเล่นพนันกับเขา เขาส่งเงินให้คุณ นี่ไงครับ สมมตินะครับนี่แบงค์ห้าร้อยแล้วคุณไปรับกับเขา นี่คือภาพจำแล้วเว็บพนัน หรือไอตัวผีพนัน มันอยู่ในตัวคุณ ตอนนั้นมันยังไม่ออกมาเต็มที่ มันจะโผล่หางออกมานิดๆ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันจะออกมาเต็มตัวตอนไหน ทีนี้คุณได้กำไร คุณก็จะเล่นคู่ต่อไป ปรากฏว่าคุณได้อีก เขาก็ส่งเงินให้คุณ เห็นไหมครับ นี่มันคือภาพจำ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไม่คิดอะไร คุณก็กลับไปห้อง ทีนี้ล่ะครับ การเสพติดกับการได้กำไรเนี่ย มันเริ่มอยู่ในหัวแล้ว คุณก็อยากจะไปกินเหล้า แล้วก็จะไปเล่นมวย ทีนี้พอถึงวันอาทิตย์ คุณก็จะไปใหม่ เพราะว่าอะไร มันมีที่กิน แล้วก็มีที่เล่น คุณมองว่าการพนันแค่มวย ไม่น่าจะเสียเยอะ ทีนี้แหละครับ มันจะมีวันหนึ่งที่เราพลาด มวยต่อยห้าคู่ คุณเสียทุกคู่ อ่ะ คุณโดนไปพันห้าทีนี้ล่ะครับ คุณจะเสียดายเลย เพราะว่าใจของคุณเนี่ย มันไม่รู้จักยอมแพ้ในครั้งก่อน แล้วอะไรล่ะ มันจะเป็นตัววงการให้คุณต้องกลับไปหาเงินในนั้น ก็คือพนันครับ ก็คือออนไลน์นี่แหละ คุณเคยติดอะไรบาคาร่า ทีนี้คุณก็โหลดเว็บมาใหม่เลย เพราะคุณต้องการจะเอาเงินพันห้ากลับมาคืน คุณมีกระสุนแล้วไง มีเงินในบัญชี เวลาว่างคุณก็ได้ นี่ไงครับ ทีนี้พอคุณเข้าไปเล่น คุณก็สามารถแทงบาคาร่าได้เงินอาจจะได้ สองพัน ด้วยซ้ำได้กำไรมา ห้าร้อย นั่นแหละครับ ผีพนันมันออกมาเต็มตัวแล้ว มันมาเยือนคุณอีกครั้งหนึ่ง และในตอนนั้นคุณก็คิดว่าคุณจะเล่นแบบมีสติ คุณจะเล่นน้อยๆร้อยสองร้อยก็พอ แล้วคุณก็หวนเล่นเรื่อยๆอาจจะโกหกแฟนด้วยไม่บอกใคร ทีนี้หาเวลาเงียบๆเล่น อาจจะได้กำไรมาประมาณเดือนหนึ่งหรือได้หมื่นสองหมื่นทีนี้ล่ะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้เวลาแล้วเว็บพนันมันก็จะทำการล็อกกินคุณ ทีนี้คุณก็จะหัวร้อนใจร้อนเติมแบบไม่คิดชีวิตเลย เหมือนไอ้น้องผู้ชายคนนี้สุดท้ายคุณก็หมด เข้าใจหรือยังครับ นี่ไงครับ ห้ามมีเงินในบัญชี ห้ามไปจับพนันอะไรกันแล้วแต่มันจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วนมาตายรังที่เดิม จำเอาไว้ครับ ตัวผมนะเคยเป็น ตอนนั้นผมติดพนันในบ่อน หมดไปหลายล้านมาก แล้วพอมาอยู่นวนครเนี่ย มันก็เริ่มจากป๊อกเด้งในวงเล่านี่แหละ เริ่มจากสิ่งเล็กๆสุดท้ายผมก็ได้กลับไปเล่นใหม่ แล้วก็ไปเล่นไอ้ตู้สล็อตผลไม้ ตู้หมานี่แหละ แล้วก็หมดเป็นแสนอีก เห็นไหมครับทุกคน มันจะเริ่มจากแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนนะตัดขาดให้หมดนะครับ อย่าไปรู้จักมันเลย ตั้งใจทำงานนะครับ เงินทองหายาก ใครที่หมดแล้วก็ขอให้สู้นะครับ แก้ปัญหาเรื่องของครอบครัวหนี้สินอะไร ให้มันมีวินัยนะครับ ยอมรับความทรมานให้ได้นะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ ด้วยความหวังดีจากผมการพนัน ไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่ทำให้จมลงแล้วก็พินาศลงนะครับ ท่องไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ